สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องกล้องจุลทรรศน์อย่างง่าย กระผมนายสุทธิวีเพ็งกระจ่างเลขที่ 11 ครับ
ดิฉันนางสาวจุมทองไส้ทองเลขที่ 18 ค่ะ
ดิฉันนางสาววัญญาบรรจงเลขที่ 16 ค่ะ
กับผมนายสุรปัญญาเขียนพิมพ์เลขที่ 14 ครับ
กับผมนายชัยโรจน์ธรรมติเลขที่ 2 ครับ
และดิฉันนางสาวจินตนาสุบินเลขที่ 17 ค่ะ
เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ในส่วนของวัสดุอุปกรณ์นะครับ ส่วนแรกก็คือที่วางโทรศัพท์ ซึ่งที่วางโทรศัพท์ของเราเนี่ยก็จะใช้เป็นไม้อัดนะครับ เพราะว่ามีความแข็งแรงและก็ทนทานครับ
ส่วนที่ 2 นะคะ ส่วนของขาตั้ง โดยขาตั้งของเราทำมาจากท่อ PVC โดยทำการเจาะรูระหว่างท่อ PVC กับแผ่นไม้อัด เพื่อทำการเอาตะปูใส่เข้าไปและขันให้แน่น เพื่อให้ฐานของเรามีความมั่นคงมากขึ้นค่ะ
ในส่วนต่อไปนะคะก็คือแหล่งกำเนิดแสงค่ะ แหล่งกำเนิดแสงที่เราเลือกใช้นั่นก็คือไฟฉายนั่นเองค่ะ โดยความพิเศษของเรานะคะ ก็คือไฟฉายของเราสามารถปรับระดับความสว่างได้ค่ะโหช่างน่าสนใจจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ในส่วนต่อไปนะครับก็คือที่ใส่สไลด์นะครับ โดยเราจะทำจากท่อ PVC ที่มีขนาดหนา แล้วก็เราก็จะเจาะรูบริเวณตรงกลางท่อเพื่อให้สามารถใส่แผ่นสไลด์เข้าไปได้นะครับ แล้วก็เราก็จะนำเลนส์ขนาดคูณ 60 นะครับ มาติดไว้บริเวณด้านบนของท่อนะครับ
เรามาสาธิตกันเลยนะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังครับ